สองสามวิมันก็ไอ้เหี้ยโดนแล้วเมื่อกี้กูโดนสองตัวดิ
เกมจีวันซัมบ้าวัน
แตะอยู่แตะอยู่ขอกองหนุนหน่อยครับไม่ไหวแล
ตาย้
ว
มึงเอา Junker Queen มาอีกแล้วอ่ะไปเล่นตัวอื่นไอ้สัตว์ตัวนั้นมัน useless ไอ้เหี้ย มึงเล่น Roadhog อ่ะมึงสามารถ solo queue ได้ทุกตัวเลยเว้ยนั่นแหละ
เออง่ายกว่าเยอะเลยแต่มันไม่ท้าทายอะตัวนี้ท้าทายว่ะ
คือคำตอบ อ่ะมันสามารถ solo queue ได้สามารถยืนด้วยตัวเองได้สามารถโซให้เพื่อนได้
เฮ้ยมันง่ายไปแต่ก็คุยเนี่ยยากกว่าเยอะ เพราะมันขยะมันก็รู้ว่ากูชอบเล่นตัวขยะ
สามารถเป็น
<laughs> ตั้งแต่ริปเปอร์แล้ว
มึงอย่าลืมว่ามึงต้องเป็นคนแบกนะตอนตอนเนี้ย
เออนี่ไงคาอะไรแล้วเนี่ยคาอะไรแล้วคาอะไรแล้ว
มันดุ เข้าไปแล้ว ไอ้อะไรนะระวังข้างหลัง โอ้หายแล้ว
เหี้ยอะไร
โอ้
กิน reload อีก
รูแม่งดีเกินเหี้ย
เพื่อนมึงต้องเชื่อใจกูเอิร์ธมึงกำลังเล่นอยู่กับผู้ชำนาญการในการเล่นตัวขยะนี้
นะไม่ตัวตัวมันขยะเกินนะดิ
<laughs> กูจะทำให้ตัวขยะไม่ขยะให้ดู
ไอ้เหี้ย มึงไม่สามารถทำขยะให้มันเป็นอย่างอื่นได้นะเว้ย
เฮ้ยมันเป็นขยะห่อท้องไง รู้ว่ากูไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
นาโนเบด
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ฆ่ามันพี่ตูนฆ่าไอ้นาพี่
มัน
อ้าว
ไม่ได้เลือดมันแดงหักแล้ว
อยู่ข้างหลัง มันมาหลังเลย
ตายเลย
กูว่ามึงต้องไปเล่น Roadhog จริงๆแล้วไอ้เหี้ยลิงมันมีตัวไดมาเยอะเกินโค้ด
ไอ้เหี้ย คือกูต้องตัดให้เร็วกว่านี้ใช่ไหม
แล้วมึงจะหวัง มึงมึงมึงจะหวังพึ่งให้ hard protect กูไม่ได้อะแล้วก็เกนจิมันต้องไปล้วงอ่ะ
ไอ้เหี้ย คือกูตัดได้นะแต่เหมือนจะช้าไปกูต้องตัดเร็วกว่านี้
มันไม่ คือกูกูสามารถ protect ตัวเองได้ถ้ามันมีแค่ตัวเดียวอ่ะ แต่แม่งเสือกมาสามตัวเงี้ยมันไม่ไม่ไหวว่ะเยอะเกิน
ทำว่าเลทแน่เลยเนี่ย
เอาชีด ตาย ยังหรอก
เนี่ยง่ายกว่าเยอะไอ้เหี้ย
อ๋อโชคดีพี่โชคดี
ไอ้เหี้ยพุ่งหากูก่อนเลย
เฮ้ยมึงตัวใหญ่อะ damage กูก็ยิงเข้าได้อะ
ง่ายกว่าเยอะไอ้เหี้ย นะฮะนี่มันโลก
ไอ้เหี้ยเปรต
ที่กูจะฆ่าเพื่อนมึงมึงก็หลบให้กูฆ่าดีๆไม่ได้เหรอฮะ
โดนแฮ็กอีก
โอ้ เออกูโดนแฮกแล้วโอ้ยโอ้ย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนหลับตัวเอง
แล้วให้กูไงต่อไอ้กูคนเดียวหมดนี่กูไม่ไหวนะเพื่อน
วิ่งเลยกำลังไป
เหงื่อ โอ้ยดีว่า มาอีกแล้วก๊อกเดิมเลย ตาย แปะตาย
<laughs> ตายในตายในโซนบ้านนี่อะโคตรแย่เลย
ตาย กำลังไป รอบนี้น่าจะ อี เอ็ม พี เมื่อกี้มันใช้นาโนเบสไปแล้ว
อืม
ไหวกันไหมจานเดี๋ยวกูไปทัดพอยให้รอบ เอาเดี๋ยวมันกด skill ทันด้วยนะเนี่ย ดึงโดนแล้วนะ
มันไม่มีเคนจิ
ปั๊มหุ่นปั๊มมันเออ เดี๋ยวผมต้องรีบไปตัดฝั่งนู้นรอแป๊บหนึ่ง
อยู่โคตรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยจะตาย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 ขอสามวิสองวิหนึ่งวิปุ๊บปุ๊บไปแล้วดูดยา
ช่วยไม่ได้แล้ววะ
ตายกูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่แน่
กูหมด หมดของว่ะ
ควรติดซื้อเวลาอยู่เพื่อน
กูโดนแฮกโค้ดกูโดนแฮกหลัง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 
วะ มันติดซื้อเวลา
ปืนซอมบ้ามันแรงเหมือนกันนะเนี่ยปรับมาใหม่
มันแค่ลดการกระจายกระสุนน่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือปืนซอมบ้ามันดูแบบดูหากินไม่ได้เลยด้วย
ไม่มันกระจายกระสุนมันบานมากอะ
เมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมันมันดูแบบสามารถโฟกัสฆ่าคนได้นะเนี่ย มันดูหากินได้เหมือนกันนะเนี่ย เอ้าแอนนาตาย
อืม โดนแฮ็กสัตว์ อืม
อยู่อยู่คนอยู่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  กูพร้อมทำ damage พร้อมทำ damage
เหี้ยโล่หาย
ซอมบ้าอยู่ไหนวะ เออ
ตายโดนระเบิดกูไปเด็กเหี้ย
ยูจินโอ
Zero to two. Switching sides.
เนี่ย Overwatch ที่คุ้นเคย หายไปแล้ว
เออเมื่อก่อนมันแบกง่ายกว่านี้ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนเล่น sup มันยังดูแบกได้ไอ้เหี้ยแต่นี้นี้ sup แม่งแค่ได้แค่ประคองทีมอ่ะมันก็ต้องห
อ๋อ
<laughs> ต้องเรียกว่าเหยื่อล่อ
วังพึ่งที่เหลือมากกว่าเมื่อก่อนคือ sup มันยังพอมันยังพอแบกได้อ่ะ
คือมันมันรู้สึกได้ไงว่าแบบมันมีผลต่อเกมอ่ะ
แต่อันนี้คือมันมันได้แค่ประคองทีมให้ให้แทงกับ
ไม่
ดี พี เอส เป็นคนฆ่า
ก็แค่ยื้อให้นานที่สุดก่อนที่มึงจะตาย
สามหมื่นเออ
เออ
แต่เขาพูดว่าสามหมื่นห้าหรือว่าก็ได้
อยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้แท้งมาอะไรดีว่าเหรอ
ไม่ไดฮาร์ด
โอ้โห ไลฮาร์ด
โอ้
โอ้โหแอด
แม่นจริง
แอดมีเมอร์ซี่บูทด้วย
พวกเราไปถาม เอส ซี บี ดูดิว่าเขาทำออกมาเขาได้
โดนโลยเอ้ยมึงวิ่งไล่อย่างนี้เลยเหรอฮัลโหล
โอ้โห
จาน
ไม่
เนี่ยฮะกูโดนบูลลี่
ให้เดาไอ้ตัวมั่วๆวะ
ไม่แต่หกมันยิงกดกลัวเพื่อนกูไปแฟงไม่ได้
อยู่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 ไม่ต้องแฟงก็ได้เพราะดึงตรงดึงตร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 งเลยก็ได้
เนี่ยดึงตรงตรงตรงๆเนี่ยอ่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละทำถูกต้องเหมือนที่กูตามกูบีเป๊ะ
มันต้องไปตาม
ทำตามบีเป๊ะ
ตามตามตำราอี
ทำตามบีเป๊ะเลยอ่ะดึงตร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 งเอาไลฮาร์ดมาให้
มันจะไปไหนเนี่ย
ตายตาย
ไปเพื่อนดันไปดันไปอย่าห่วงกูกูโอเคกูไม่เป็นไร
ไม่ ยิงโดดอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรกูโอเค
อะไรอะเพื่อนมึงไปนู่นแล้วดิมันอันตีด้วยดิที่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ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  ดันไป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 พี่ตูนไม
เฮียมัน่มันเอามันเอา
มันอันตีอะดิมันอันตีใส่ตูน
เฮียมันเอาเซนติคอลไวเซอร์มา solo queue กูเลยไอ้เหี้ย
ตายโอ้โหมึงมึงก็เกินเหตุ
อย่างเฮียแม่งเอาไวเซอร์ไวเซอร์แบบ
โอ้ย
เมอร์ซี่บูทมาไล่ solo queue กูเฮีย
ที่ไม่โดนได้ไงวะอืม
ก็เดาเอาข้อมูลมา
แล้วก็ยืนกดอีโมดเล่นต่อ
แล้วก็รู้ว่า
มาเลยมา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 ความหน้าด้านนี่ต้องยกให้กูนี่กูจะเอาเพื่อนมึงกูไม่เอามึงเลยฮัท
สบายใจยังปล่อยบอลฮิวแล้วกูก็ยืนกดยิงหัวเล่นบนเพโลด
เตะมัน มันยังอยู่หรือเปล่าดีวะ ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ยกวนตีเหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมเพื่อนกูทำทุกอย่างให้มึงเสร็จสับเลย
What the fuck
สบายใจว่ะ
ให้กูเล่น Junker Queen ต่อได้ไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มีมาปุ๊บแพ้เลย
จะได้เปิดแรงง่ายๆใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวกูได้ยินเสียง Reaper
พวกกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ใช่ โอ้โห มันก็เกินไปกับกูอะ
โอ้ไม่ไม่โดนทุบ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเป็นมอง
หลัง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 
เดี๋ยวขอเวลาก่อน
กูมีฮาโดเกน แบงค์อะไรอ่ะ
เมอร์ซี่ไม่เกาะ
อ้าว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 เด็กหลงเด็กหลง
ไม่เกาะ
เด็กหลงเด็กหลงเด็กหลงหนึ่งนาย เออ ฆ่ามันเพื่อนกันจิ easy kill แล้วไหนเนี่ย Reaper ทัดไหมจ๊ะไม่แตะด้วย ดึงไม่โดน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่ไงสัตว์โดนไหมล่ะ
เอา
ไอ้กูไม่รู้ว่าแท้งมันเปลี่ยนตัว
โอ้โอ้
โอซ่าไอ้
จู่ๆกูกระดกยาอยู่จู่ๆก็โดนสตัน
อืมไม่อยู่แล้วมึง มาอีกแล้วไอ้ตัวเหี้ย
ไอ้
โอ้
เหลงอยู่นิ่งไว้เราปลากินเหยื่อเราปลากินเหยื่อเออล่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 อเออ
เออจะตายแล้วนะ
เนี่ยมันยังโอเคอยู่เว้ย
ไป เอ้ยริปเปอร์บนไปสวยโคตร
เฮ้ยหนึ่ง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 มันไม่ตาย ยังโดนหอกอีกเดี๋ยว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  ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย
โอ้โอ้ อืม
เทคอลเทคอลถอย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 มันมันไวเซอร์ไวเซอร์ไวเซอร์ โอเคมันจ่ายอันติสองอันติ เทไปละ
ได้แล้วใช่ไหมโค้ช
ตัว
เราควรมึงคิดว่าเราควรจะใช้ทั้งหมดเลยไหมเฮีย
ก็ได้ ถ้าใช้หมด
กูเลยเนี่ยโอ้โ
เพราะว่าเราใช้
ก็ได้
ห
ทั้งหมดมันก็ดันไปได้ครึ่งอะแต่ว่ามันก็เกิดมาเดฟหน้าบ้านทันอยู่ดีกูว่า
อืม
อย่างน้อยเราต้องพลิกสักตัว
เดิน
กูกำลังจะได้อันติเลย
โอ้ยชิดเด้งเด้งที่อะไรวะเนี่ยเกี้ยกูดึงไปแล้วนะ
ไม่รู้กูยังไม่ได้กูยังไม่ได้ปานั่นไปเลย
เฮีย
อ๋อ
ทำไมตัวมันเด้ง อุ้ย
สวย
ปัดไปแล้วตัวทองแล้วจะเอา
ตัวทองแล้วด้วย
กูมีอันติแล้ว
ไม่ใช้ความเป็น
โอ้ย
ไม่
รอเลยเพื่อน เฮ้ยเกจิเอากูหน่อยเอากูหน่อยเออหนึ่งหนึ่งเลี้ยงเกจิไว้ยายจีตายยายจีตาย จ่ายแค่นี้พอนะเก็บไว้เก็บไว้เอาไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย โอเคเก็บไว้สักอันยังเหลือของไอ้ฮาร์ดอยู่ก็ยังดี โอ้ยไฟหน้าฆ่าแทงมันให้ได้เพื่อนฆ่าแทงมันฆ่าแทงมัน กูกำลังไป
ให้กูฆ่าแทงไอ้นะมึงบ้าป่ะ
อ๋อกูโดนสตัน
ก็บน
โอ้ โดนได้ไอ้เหี้ย
ยังไม่ไหวแน่เลยว่ะ
มันมันจ่ายติมันจ่ายติไปแล้วไอ้เนี่ย
ฮาร์ดปื้มมันเพื่อนความหวังหมู่บ้าน
บ้าบ้าจ่ายติ สวย
นี่อีกแล้ว
โอ้ไม่ไหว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 แล้วไม่ไหวกูตายกูตายกูตาย
มึงไหวมึงไหวโค้ชมึงไหว
พี่วันก่อนพี่ตาย
ไม่ล่าลงมาก
อ่าสวย
หนึ่งหนึ่ง
ริปเปอร์
ชนะ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล
เออ้
ว
เออ
จีจีครับ
โอ้ยเหี้ยเอิร์ธโดน damage หกพัน
damage เยอะกว่ากูอีกเหี้ย
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.